สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอีกครั้งนะครับ เบลธีรกร วันนี้ผมจะพามาชม สีแก้วแบบสามสีนะครับ เดี๋ยวผมจะพ่นให้ดูนะครับ ตัวแรกเป็นสีน้ำเงินแก้ว น้ำเงินแก้วมันจะระบุไว้ข้างกระป๋องเลยว่า รองพื้นด้วยสีบอล เอ ร้อย รหัสสีน้ำน้ำเงินแก้วก็คือ เอ ศูนย์ ศูนย์ สอง ครับ ผมซื้อมากระป๋องละเจ็ดสิบบาท ของ เอ ที เอ็ม นะครับ ของยี่ห้อ เอ ที เอ็ม เหมือนกันครับ รองพื้นด้วยสี เอ ร้อย ยี่ห้อ เอ ที เอ็ม รหัสสีเขียวแก้ว เอ ศูนย์ ศูนย์ สาม ครับ แดงแก้วหรือแดงบอล รหัส เอ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ครับยี่ห้อ เอ ที เอ็ม เหมือนกัน มันระบุไว้เลยว่ารองพื้นด้วยสี เอ ร้อย สีแก้วพวกนี้มันระบุไว้ข้างกระป๋องเลยนะครับว่ารองพื้นด้วยสีบอล เอ ร้อย สีบอลเงิน มาเริ่มที่สีแรกก่อนนะครับ สีน้ำเงินแก้ว เที่ยวแรกพ่นบางๆก่อนนะครับ ไม่ต้องรีบ จำพวกสีแก้วมันจะเต็มยากหน่อย เนื้อสีมันไม่ค่อยมี ต้องพ่นซ้ำหลายๆเที่ยวครับ มาสีเขียวต่อ สีเขียว เที่ยวแรกพ่นบางๆก่อนนะครับ อย่าไปรีบอัดมันทำใจเย็นๆครับเพื่อนๆ โอเค เที่ยวแรกปุยไว้แค่นี้ก่อนนะครับ มาต่อด้วยสีแดง สีแดงบอลหรือสีแดงแก้ว ผมขึ้นเที่ยวที่สองเลยนะครับสีน้ำเงิน ไปเขียวต่อครับเขียวแก้วต่อครับ ใครที่คิดจะทำสีแก้วอยู่คลิปนี้ดูได้เลยครับ เพื่อจะเป็นประโยชน์ต่อ เพื่อนๆที่กำลังจะตัดสินใจเลือกสีแก้วนะครับ สีแดงสีแดงดอกครับแดงปรังสีแดงแก้ว เดี๋ยวผมทิ้งสีเที่ยวที่สองให้แห้งก่อนนะครับ ทิ้งสีให้แห้งประมาณสัก ห้าถึงสิบนาทีได้เลยครับ เที่ยวสองแล้วจะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าสีธรรมดาผมว่าสองเที่ยวเกือบเต็มแล้วอะ หลังจากที่ผมรอให้สีเที่ยวที่สองแห้งประมาณสิบนาทีได้แล้วครับเดี๋ยวผมมาต่อในเที่ยวที่สามกันเลยครับ เที่ยวที่สามเริ่มเต็มขึ้นมาแล้วนะครับสีเริ่มมิด มาต่อด้วยสีเขียวเลยครับ สีน้ำเงินเริ่มจะมิดแล้ว ธรรมดาของสีแก้วครับมันจะมิดยากหน่อย มันไม่มีเนื้อสีเลยสีแก้วเนื้อสีน้อยมาก เที่ยวที่สองสีเขียวก็เริ่มเต็มขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวไปสามต่อเลยครับ สามสีแดง เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันก่อนครับ สีน้ำเงิน สีเขียว สีแดง โอเคครับ เดี๋ยวผมขออีกเที่ยวหนึ่งครับ รอแห้งแป๊บหนึ่งครับ เที่ยวที่สีนี้เดี๋ยวผมจะอัดเลยนะครับ อัดแบบเต็มๆเลย ผมรอแห้งประมาณ ห้าถึงสิบนาทีเหมือนเดิมนะครับ เที่ยวนี้ผมจะอัดเต็มๆเลย เที่ยวนี้ขอเต็มๆเลยครับ แต่อย่าเต็มมากนะครับ เดี๋ยวสีมันจะพอง สีมันจะ ย่นเอา สีน้ำเงินเริ่มมาแล้วครับ มาสีเขียวต่อ อย่าอัดจนเต็มเกินไปนะครับ เดี๋ยวสีมันจะย่นเอา อัดได้แต่ safe safe ด้วย มาต่อที่สีแดงกันเลยนะครับ ผมชอบสีแดงนะครับ แต่ว่า เดี๋ยวผมพาให้พาไปชมก่อนนะครับ อันนี้คือสีน้ำเงินแก้ว รหัสสี เอ ศูนย์ ศูนย์ สอง ส่วนสีเขียว รหัสสี เอ ศูนย์ ศูนย์ สาม สีเขียวนี้ถ้าใส่กับล้อเขียวผมว่าสวยเลย ส่วนสีแดง แก้ว รหัส เอ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ผมชอบสีแดงแก้วสุดแต่ว่า เพื่อนเพื่อนชอบสีไหนกันครับสามารถคอมเมนต์ มาพูดคุยกันได้ครับ แล้วเพื่อนๆอยากให้ผมทำคลิปแบบไหนยังไงสามารถคอมเมนต์เข้ามาบอกได้ได้โพสต์นี้เลยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ดูกันจนจบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ แล้วแต่สะดวกชอบแบบไหนจัดแบบนั้นครับเพื่อนๆ